สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับผมวิโรจน์ พรหมบัญชรในรายการวิโรจน์ส่องพระนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะฮะอีกหนึ่งคลิปเช่นกันที่จะนำเสนอนะฮะเทคนิคการดูพระนะครับ เทคนิคการดูพระของชุดหลวงพ่อพรหมนะครับ ว่าเทคนิคการดูพระแบบง่ายๆ ดูแบบเข้าใจ ดูกันอย่างไร ดูกันยังไง ให้เข้าใจนะครับ วันนี้นะครับจะมีเทคนิคการดูพระของ อีกหนึ่งรุ่นของหลวงพ่อพรหมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ คือรุ่น ระฆังใหญ่นะครับหล่อระฆังใหญ่ปี 2512 นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันที่ว่าพระรุ่นหล่อระฆังใหญ่นั้น มีรูปทรงแบบใดนะครับ เทคนิคการดูเป็นยังไง ติดตามครับ นี่นะครับซึ่งเป็นพระนะครับ รูปหล่อระฆังใหญ่นะครับ รูปหล่อระฆังใหญ่นะฮะดังภาพข้างล่างนะครับ รูปหล่อระฆังใหญ่อย่างนี้นะครับ เทคนิคการดูยังไงนะครับ เทคนิคการดูนะฮะขั้นต้นเลยนะครับ ดูวรรณะนะฮะดูวรรณะของผิวพรรณก็ดีนะครับ ความคมชัดต่างๆนะฮะรูปทรงหน้าแม่พิมพ์ต่างๆนะครับ ดูและให้เข้าใจนะครับ พระแบบนี้ครับซึ่งเป็นพระจัดอยู่ในจำพวกที่ว่า หาเจอยากนะครับ หาเจอยากนะครับ เจอก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับ เพราะว่ามีจำนวนการสร้างค่อนข้างน้อยนะครับ เทคนิคการดูนะครับเหรียญรุ่นนี้มีการเก๊เฉียบนะฮะมีการเก๊ดีค่อนข้างเยอะ มีการเก๊ค่อนข้างเยอะนะครับนะฮะแล้วแท้ดูยังไงนะครับ แท้ดูยังไง แท้นะครับ ขั้นต้นจุดสังเกตหลักๆใหญ่ๆเลยนะครับ ดูจากผิวพรรณพระ เป็นหลักเลย นะครับ พระรุ่นนี้ดูจากผิวพรรณพระเป็นหลักนะครับ ซึ่งเป็นเนื้อหล่อนะฮะทองผสมนะฮะแต่พิมพ์พวกนี้นะฮะจะเน้นนะฮะเป็นหล่อระฆังมีระฆังนะครับ มีเนื้อทองระฆังก็ดีนะครับ เป็นทองแดงต่างๆก็ดีนะครับ ซึ่งการหล่อแบบนี้นะฮะซึ่งทำให้เกิดวรรณะเนื้อลักษณะ ที่มีผิวเปลือก มีคราบกระพี้ต่างๆนะฮะจะมีความแห้งนะฮะมีภาพกระพี้ต่างๆ เหล่านี้นะครับจำพวกกระพี้ต่างๆ เหล่านี้ นะฮะจำให้แม่นๆนะครับจำกระพี้ต่างๆ เหล่านี้ให้แม่น จำให้แม่นๆนะครับนะฮะ และการเก็บรายละเอียดต่างๆ ก็ดีนะครับนะฮะเก็บรายละเอียดต่างๆนะฮะมีความเรียบร้อย พระพวกนี้จะมีความเรียบร้อยนะครับนะฮะนี่รอยครีมนะครับ มีรอยครีมนะครับ พระพวกนี้นะฮะมีรอยครีมรอยตะไบบ้างนะฮะพวกนี้นะฮะจะมีความเรียบร้อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขอบข้างต่างๆ ก็ดีนะฮะมีการเก็บเรียบร้อยนะฮะมีการเก็บนะฮะเก็บแต่งเรียบร้อยนะฮะ รุ่นนี้นะครับเข้าใจง่ายเพียงแค่จำ นะฮะจำวรรณะของผิวพรรณเนื้อพระ นะครับจำวรรณะผิวพรรณเนื้อพระเนี่ยดูง่ายๆจำวรรณะว่าวรรณะของผิวพรรณพระเนี่ยดูอย่างไรนะฮะความคมชัดต่างๆนะครับของเส้นสายลายยันต์ต่างๆ เหล่านี้นะครับนะฮะ จำไว้ให้แม่นๆนะครับนะฮะจำแม่นๆวรรณะของผิวพรรณพระนะครับ เช่นกระพี้ต่างๆ เหล่านี้นะครับ เช่นกระพี้ต่างๆ เหล่านี้ ถ้ามีกระพี้ต่างๆ เหล่านี้นะครับ เราวิเคราะห์ได้เลยว่า พระองค์นั้นแท้ไป 999% เลยนะครับจะเป็นเกือบ 1,000% เลยนะครับนะแล้วเลขต่างๆเหล่านี้นะครับเลขนะครับเลขโค้ดตัวนี้นะครับ จะมีการตอกนะครับจะมีการตอกนะฮะตอกเป็นลักษณะเป็นเลข5นะครับเป็นเลข5นะครับนี่คือการตอกนะฮะลักษณะของตัวโค้ดจะเป็นตัวไว้ เป็นตัว V นะครับดังตัว V นะครับนะฮะตอกคมลงไปนะฮะที่หน้าตักผ้าสังกตินะครับนะฮะ พวกนี้เราสังเกตตรงนี้ซึ่งเป็นการตอกเลข5นะฮะอาราบิกนี้ฮะเป็นเลข5เป็นสัญลักษณ์เขาเสา5หรือยังไงกันนะครับนะฮะเราก็จำไว้นะครับนะฮะ ไม่ง่ายนะครับภาพแบบนี้ดูเหมือนดูยากนะครับเพียงแค่จำวรรณะของผิวพรรณพระนะครับการเก็บเส้นสายรายละเอียดต่างๆเก็บความเรียบร้อยต่างๆมีรอยตะไบแทงขีดบ้างนะครับรอยตัดตะไบต่างๆเหล่านี้นะครับรอยตัดแต่งตะไบต่างๆเหล่านี้นะครับจำเบอร์ตะไบนะครับตะไบพวกนี้จะคล้ายๆเดียวกับ พวกสมเด็จเนื้อทองระฆังต่างๆก็ดีนะครับพวกสมเด็จเนื้อทองระฆังต่างๆก็ดีนะครับจำวรรณะและจำรอยตะไบให้แม่นๆนะครับตะไบอย่างนี้เหมือนพวกตะไบพวกวัตถุทัศน์พวกบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็มานั่งวิเคราะห์เอานะครับว่าจะเหมือนหรือไม่เหมือนยังไงนะฮะ แต่อย่าลืมข้อสังเกต พระต้องมีความเรียบร้อยมีความคมชัดไม่ได้ผอมไม่ได้ฟีบนะครับวรรณะผิวโลหะต่างๆนะครับผิวโลหะกระพี้ต่างๆเหล่านี้นะครับ เราวิเคราะห์ได้เลยว่าพระรุ่นนี้นะครับมีโอกาสแท้ไป 999% เลยนะครับนะซึ่งเป็นพระ หาได้ไม่ง่ายนะครับมีจำนวนน้อยนะครับมีจำนวนน้อยแต่บางคนบอกว่าเอาแล้วมีจำนวนน้อยแล้วพี่มาบอกทำไม บอกให้เราเผื่อจะไปเจอนะครับเราจะได้ซื้อได้นะครับเราจะได้ไปซื้อได้นะฮะและเราเข้าใจได้กับการดูพระแท้พระหล่อใหญ่ระฆัง หลวงพ่อพรหมปี 2512 นะครับ เข้าใจกันนะครับ พอเพื่อนๆเข้าใจแล้ว นะครับเราก็ กลับมา พบหน้าพบตากันเหมือนเดิม นะครับ ก็เพียงแค่นี้นะครับก็สามารถมาวิเคราะห์ได้นะครับมาวิเคราะห์ได้แล้วว่าพระแบบนี้ ดูยังไงดูแลเข้าใจยังไงศึกษาจำเพียงแค่วรรณะผิวพรรณพระเป็นเกณฑ์เป็นหลักก็ดีนะครับการแต่งเก็บตะไบต่างๆก็ดีนะครับธรรมชาติของผิวพรรณพระก็ดีนั่นแหละครับ คือเทคนิคหลักๆรวมๆของการดูพระเครื่องนะครับเล่นพระแล้วต้องค่อยจินตนาการไปกับสิ่งที่เราเห็นว่า วรรณะและลักษณะของผิวพรรณพระนั้น นะฮะ ดูแล้วให้เข้าใจนะครับดูแล้วให้เข้าใจนะครับเป็นคราบกระพี้ต่างๆอย่างดีก็ไงก็ดีนะรอยเก็บแต่งตะไบต่างๆอย่างไงก็ดีนะครับอ้าวแค่นี้เราก็เข้าใจได้นะครับถ้าไม่เข้าใจก็ inbox เข้ามาในเพจร้านวิโรจน์พรหมบัญชรนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามนะครับวันนี้ผมวิโรจน์พรหมบัญชรและรายการวิโรจน์ส่องพระต้องไปก่อนวันนี้สวัสดีครับ